บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้ ได้เวลาเวลาแล้วครับเก็บสิ่งเก็บของละ เมียนของแล้ว เอ้า ไม่ติงมาจากไหน อ่ะมื้อนี้คือเสียง มื้อนี้คือเสียงเหล็กไหลกันลงมาแต่มื้อนี้ มื้อนี้เริ่มเสียวอีหลีแล้วตัวมื้อนี้ ของเพลงเพลงพังพังละ ทางในวัดเพิ่นก็แล้วงานแล้วตอนนี้ อืม เหลือแต่กองขี้ฝุ่นขี้ฝอยบัดนี้เอา ทีมงานเราก็เก็บกวาดกองไว้แล้วล่ะพี่น้อง พร้อมแล้วเนาะ ถ้ารถออกแล้วเจ้าภาพเพิ่นก็สิเอารถขยะเข้ามา คนหลายแฮงครับคนหลายแฮงเพิ่นเต็มไปหมดครับ เอาผู้เฒ่าไปหมดคือเหลือแต่ผู้สาวบัดนี้
จังหวะ
เหลือแต่ผู้สาวเฮ็ด
เขาก็จะเมื่อเบิด
ฮะ
แล้วก็ผู้สาวทำงาน
มาท่านได้เบิ่งอยู่
จ้ะ
ไม่ไปเสร็จเสสารคามใส่บรบือบ้านไผ่เป็นเออ
แต่ละครับบ่ระบือ ไทยก็เสร็จใหญ่ตัว
นั่นแหละ
เอาเมือง
สองเล่น
เมืองพ้นบ่
เออแล้วก็ใส่ บัวไล่บ้านอำเภอคุ้งกับบ้าน
อื
อืม
ไปต่อ
มค่ะ
ไปอำเภอคงแม่
หลาย โอ
โอ
พา
้
้
กันได้เบิ่งบ่ล่ะมื้อคืน
เห็นประจำอยู่ในนั่นเด้อ
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ติดตามอยู่ <laughs> กับอุ๋งอิ๋ง <laughs>
เป็นไงมื้อคืนม่วนบ่
พ่อใหญ่หยังก่อลืมชื่อ
พญายุทธ
เออพ่อใหญ่ยุทธม่วนอยู่มามาตีสามเมื่อยหลาย
เออ
เอา
เฮ็ดอันรับอันต้นดอกเงินดอกหยังเลยล่ะลงมานอนวัดจำศีลจ้ะ
เอ ม่วนบ่ล่ะแม่บัดนี้
ม่วนม่วนหลาย
โอ้มาสร้างวาดแต่ว่าที่เหนียว
<laughs> บ่ได้เอาอันโทรศัพท์มาถ่ายอันลูกสาวนำ
อืม
อย่าไปจับมือเพิ่นบ่กล้าไปจับ
เอาเปียงสิบ่กล้าไป
นั่นแหล้วย้านเพิ่นบ่จับ <laughs>
โอ้ย นางก็คือบ้านเฮานี่ล่ะอีหยังดอก
จ้า อ่า
รู้จักว่าเจ้าของดังซั่นบ่บุ
บอก แม่นบ่อั่นอุ๋งอิ๋งว่าอยากมามาหยังมันอยากมาเห็นอุ๋งอิ๋งกับทุกคนนั่นล่ะจ้ะ
แม่นพูนเพิ่น อยู่ส่วนมากเขาจะเข้าไปหานางอยู่อั่น
ติ
ทางในพุ่นตั่วแม่น
ข้างในติโอ้อยู่ข้างในบ่โอ
แม่น้
โอ้ตะกี้
โอ้ๆ
อืม
ตะกี้ก็ดื้อคักเนาะ
นะ
มาเด็กมาเบิ่งหมอลำจังซี่ เขาไปหาพระเอกนางเอกแต่
บ่
ถ่วงกันแต่ว่านแต่งตัวแม่
<laughs>
ก็มาอยู่ได้ตะกี้
เออ
เออ ค่ะ ๆ ดีหลาย ๆ จักแม่นม่วน ม่วนคักโอ๊ย
อืม เอาปีหน้าปีรุ่นเนาะ
แม
เดี๋ยว่นี้ติดยาวไปฮอดปีหกแปดหกเก้าครับ
นค่ะ อ๋อ
เอ
นี่
ค่ะ ๆ แม่
า
น ๆ ๆ
อันนี้ก็ปีนี้ก็หมดปี
อืม อืม เบิดปี
ไปจั่งซี้ล่ะทีมงานก็เริ่มสิเข้าที่เข้าทางมาหนึ่งอั่น
ค่ะดีดีหลาย เออ
โอ้ย้านบ่ทันงานใจวีใจวอนซั่นดอก
โอ้ ค่ะ
เฮ็ดยากเวทีปีนี้
ค่ะ มาตรฐานขนาดเนาะเวทีอิหยัง
ครับ
โอ๊ย ครบทุกอย่างเลย อือ
เป็นได้เคียงดังบ่แม่
ดัง ดังดีคัก
เอ้
อืม ดังม่วนคักค่ะ นักร้องก็มีแต่ผู้งาม <laughs> เครื่องชุดใหม่พร้อมบ่คะโอ
เสียงเสียงสุดใหม่ แม่น ให้ม่เปลี่ยนใหม่หมดเลย
โอ้
แล้วก็บ่ได้ใช้บุคลากรหลายดอกอยู่นี่เอาคนไปเฮ็ด
อืม
เวที
เออ
ตัวลำโพงอั่นใช้คนผู้เดียวเฮ็ด
อืม อืม ติดตั้งผู้เดียวเลย
ตั้งผู้เดียวยกเบือ้นโลดถ้าเบิ่งเพียงยามเขาสิเอาลง
โอ แม่น
ก็สิฮอดแล้วติดเสียงรถบึ้มขึ้นนี่ก็ยกฝาขึ้นก็อันนี้ล้มบึ้มลงไปแล้วเล่นตัว
อืม บึ้มลงไป <laughs> เข้าไปข้างในเลยติโอ้
ปิด แม่นปิดมิดจัด
โอ้ ๆ ๆ มันถอย ถอยเข้าไปเลย
แม่นบ่ได้ถอยเด้ล้มลงหั้นก็แล้วพอดี
โอ้ อา ลงเลย เข้าไปในรถเลย
ครับ
โอ๊ย เฮ็ดดีแท้ซั้นนะ <chuckles>
คันบ่ซั้นบ่ทันแหมสิมาตั้ง
แม
อัน
่น
ตั้งลำโพงนี่ก็ใช้ข้างละหกคนคันแต่เก่า
พู้นแหล้ว โอ
เป็น้สิบสอง สิบสองค่าแรงมื้อละห้าร้อยเป็นเงินจักบาท
ป๊าด <chuckles> ค่ะ
ต่อมื้อเดะ
โอ
นี่ก็ป้ระหยัดไปได้หลายอยู่
แม่น
ลงทุนหลายแต่มันก็ประหยัด
อืม ค่ะ
ประหยัดระยะยาว
เออ
โอ้ยว่าไปใส่เบิดแล้วคือเก็บของบัดนี้เหนียว
ค่ะ ของอัน เดี๋ยวเทศบาลสิมาเอาใส่รถค่ะ
เออ อันนี้ทอนไว้ให้แต่ละมื้อ
แม่นเลยพากันกวาดไว้ค่ะ
อ่า
กวาดไว้ให้เพิ่น ทำสะอาดให้เพิ่น
อืม
อั่นเพราะว่าอยู่นี่เณรน้อยก็บ่มี
เทศบาลเพิ่นก็มากวดเอง
มีแต่เจ้ามีแต่
ติ
มีพระสี่รูปก็เลยมาช่วยเพิ่น
วัดเจ้าคณะบ่ครับอยู่นี่
อั่น
ได้เป็นเจ้าคณะบ่
เพิ่น เพิ่นเป็นหยังรึ บ่ บ่ได้เป็นเจ้าคณะเนาะ ค่ะ บ่ได้เป็นเจ้าคณะ แต่เป็น เป็นวัดประจำอำเภออยู่วัดใหญ่อยู่ค่ะค่ะค่ะ
อืมวัดใหญ่
ค่ะ
ประมาณวัดเจ้าคณะอำเภอเพิ่นอยู่นี่
ที่กับเจ้าคณะแหละ
ฮะ
เออ
แต่ก่อนก็เป็นเจ้าคณะล่ะ
แต่เนาะก็เจ้าคณะเนาะ
แม่น
เออแต่ก่อนนั่น
แม่นแต่เพิ่นเพิ่นมรณภาพ
เพิ่นก็สิ
เพิ่
แล้วนั่นหุ่น
ไป
นเพิ่นก็เลยเสีย
ขี้ผึ้งเพิ่นอยู่หั้น
เอ
ค่ะ
คณะ
อยู่ในวิหารนั่นว่าติ
ค่ะ หลวงปู่บุญมีค่ะ
อื
อั่น
ม
คนเป็น เป็น เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองมานี่ค่ะ
เอ
ทองมา ถาวโร
อืมสาธุสาธุ
ค่ะเพิ่น เป็น คนลูกศิษย์เพิ่นหลาย
ศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายอีหลี
แม่น
ตานี่
อืมบ่มีผู้สืบต่อติ
ผู้ใดสิ มี
มีอยู่ค่ะก็มีอยู่
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเลานี่ล่ะว่าติ
แม่น
แม่น
บ้าน
หลวงพ่อ
อ่าบ้านหนองพอกวัดหนองพอก
เออหลวงพ่อ
อ
เออ หลวงพ่อมีอยู่หลาย
ื ม
หลายองค์อยู่ หลายคู่อยู่
นั่นล่ะติดต้นเพิ่น
จ้ะ
เออ อืม
วัดหนองพอก
ค่ะ
เออมื้อนี้ส่งเร็วอยู่มื้อนี้ส่งเก็บของเร็วอยู่มื้อนี้
บ่บ่เห็น อา มาบ่บ่ได้มาแต่หัวค่ำเลยบ่เห็นพ่อใหญ่โจ
<laughs> ตัวกับอุ้งอิงก็ออกพร้อมกันล่ะ
ติค่ะ เออ
ส่วนมากอุ้งอิงแล้วสิออกเล่นน้ำคนเบิ่งยามมื้อแลง
อ๋อ
คันมาเล่นน้ำนางต้องมาห้าหกโมงแลง
อืม จั่ง จั่งเห็นแม่นบ่ค่ะ
นางก็สินั่งเล่นอยู่หน้าร้านนั่งเล่นอยู่ตารางนี่แหละ
ติบ่ โอ๊ย บ่รู้เนาะ <laughs>
ออกมานั่งอยู่ก่อนหมู่ล่ะแต่เก่ามันพอมาจังมา
โอ
เดี๋ยวนี้มาก่อนพอแล้วเดี๋ยวนี้
้ ค่ะ ๆ ๆ โอ๊ย
ตะกี้นี่นั่งอยู่หั่นสิแล่นไปหาพ่อพ่อไปไปไปออกออกเดี๋ยวนี้เอาบ่ได้นั่นแล้วมานั่งอยู่หน้าร้านแล้ว
<laughs> เออ มาท่าลูก มาท่าลูกอันนี้ติ
แม่นมานั่งเดี๋ยวนี้ก็หยอกคน
แฟนติ เออ ดีหลาย
อยากอนุมัติ
เออ อั่น เมื่อยหลาย อั่น บ่ มาบ่ไหวลุกบ่ขึ้น <laughs> ไปค่ะ
<laughs> อ่าขอบคุณค่ะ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 
ขอบคุณอาจารย์ยุทธขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอ้ยแต่ผู้สาวมาเฮ็ดจังว่าเนาะผู้เฒ่าผู้เฒ่าเสียหมดเนาะไปหมดเมื่อคืนนี่จ้างมามีแต่ผู้เฒ่ามาเต้นเด้อบัดนี้ <laughs> แล้วละหัวหน้าเสร็จแล้ว เสียอยู่ที่เขาแล้วครับนี่บ่โดนครับที่เหลืออยู่นี่ก็เวลาประมาณน่าจะไม่เกินเก้าโมงน่าจะได้เคลื่อนครับเก้าโมงน่าจะได้เคลื่อนแล้ว ถอนเหล็กลงมากองไว้ ถอยรถเขา ด้านหลังลงสุดแล้วนะครับไล่เหลือจากห่างก็ไล่ไล่ตัวหลังขึ้นมาบัดนี้ เหลือเฉพาะตัวเวทีตั้งอยู่นี่ นี่ลูกชายหลานไส้พยุทธ์ขึ้นอยู่ทางเทิงทางนี้ ไอ้เนี่ยครับเล่นงานบ้านนอกมันได้อั่น พักผ่อนเต็มที่ แล้ว ธุระทุลังแล้ว จาก ติดตั้งเวทีติดตั้งอุปกรณ์การแสดงเสร็จสิ้นแล้วก็ มีเวลาได้นอนตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มนี่ ก็นอนเลย ได้บ่มีฟ้ามีฝนถ้าเข้าหน้าหนาว ภาคอีสานบ้านเราสิบ่ได้มีแนวห่วงจั่งซี้ครับ บ่ได้มีแนวห่วงจั่งซี้ก็สิ ได้พักผ่อนเต็มที่ นอนอิ่มอิ่มลุกขึ้นมาเฮ็ดงาน บ่เมื่อยบ่ล้าครับ ถ้าเข้ากรุงเทพบ่หนึ่งสิบ สิบกว่ามื้อนั่นก็หนักหนาอยู่ มีเวลาพักอยู่ครับแล้วเราต้องเร่งใช้เวลาเลิก เลิกเราต้องฟ้าวเร่งเก็บก่อนแจ้งเพื่อสิเดินทางไปก่อนรถติดเวลาอีกนะครับกรุงเทพ บัดทีนี้เวลาเรียนก็เรียนหกโมงแลงทุ่มหนึ่งต้องฟ้าวตั้งให้แล้วบัดนี้ นกแก้วตั้งให้แล้ว เมื่อยครับ หน้าแหล่หน้าดำไปพู้นแล้วพี่น้องบ่ธรรมดาเดะเฮ็ดงาน สู้ไม่ไหวก็ถอยไปพู้นแหล้ว อะ รายงานเช้านี้พี่น้องได้รับทราบ เหตุการณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง